เรื่องราวในคราวก่อน หวนนึกย้อน ในวันวาน คนเก่าเล่าเหตุการณ์ มีมานานผ่านเวลา จวบถึงปัจจุบัน เรื่องราวนั้น ชวนหรรษา เรื่องเริ่มประเดิมมา ข้าจะเล่า ให้เจ้าฟัง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ ผมไมค์คนแสวงหา วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวของชาวป่า อันนี้ที่เคยได้ฟังมาจากชาวบ้านนะครับ คืออันนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในอำเภอสันติสุขจังหวัดน่าน เป็นหมู่บ้านปางช้าง อำเภอสันติสุขจังหวัดน่านเนี่ยก็จะอยู่ ใน ทั้งภาคเหนือ อำเภอเนี้ยก็จะติดกับประเทศลาวคือแขวงชัยบุรี และการที่จะเดินทางไปอำเภอเนี้ยเมื่อประมาณ 80-90 ปีก่อนเนี่ยก็คือต้องเดินตัดภูเขาเข้าไป แม้แต่ตอนนี้ถ้าจะไปก็ต้องเส้นทางก็ตัดภูเขาเข้าไป การที่จะเดินไปอำเภอเนี้ยเดินทางไปอำเภอเนี้ยของสมัยก่อนโอ้โหยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน ก็คือเป็นหมู่บ้านอยู่กลางใจเขาเลยอำเภอนี้นะครับ และยิ่งหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านปางช้างที่อยู่ที่นั่นเนี่ย ก็จะเป็นหมู่บ้านป่าเลย มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นว่าเมื่อครั้งที่ชาวบ้านกำลังทำไร่ทำนาหาของป่ากันเกิดปกติเนี่ยมันมีเสือตัวหนึ่งเข้ามาคาบหมาไปกินก่อน คือหมาที่สัตว์ที่ชาวบ้านเขาเลี้ยงไว้เนี่ย เข้าไปกิน พออีกวันสองวันก็มาคาบไปกินอีก แต่ดูจากรอยแล้วเนี่ยโอ้ใหญ่มาก ขนาดรอยตีนมันเนี่ยคนที่ว่าตัวใหญ่ๆผู้ชายนะกลางมือเท่ากับมือกลางของคนนั้นเลยโอ้เป็นเสือที่มีขนาดที่ว่า โอ้ใหญ่จนชาวบ้านหวาดระแวง บางครั้งมันกินหมาไม่พอมันเริ่มมากินสัตว์เลี้ยงเช่นหมูโอ้โหมันคาบหมูไปกิน มีอยู่ครั้งหนึ่งมันมาคาบงัวที่เขาเลี้ยงไว้วัว รุ่นๆนะ อายุประมาณนัก 8-9 เดือนรุ่นๆเนี่ย เจ้าของก็เห็นนะเจ้าของนั่งเฝ้าอยู่ แต่ด้วยตบะบารมีของเสือที่มันใหญ่อ่ะ คือเจ้าของเห็นแต่ไม่กล้าที่จะยิงอ่ะคือไม่กล้ารั่นไกลออกไป เจ้าของเล่าให้ฟังว่า มันกัดคองัวทีเดียวนะมันคอพับไปเลยปุ๊บขาดแล้วสะบัดเอางัวขึ้นข้างหลังมันกระโดดข้ามรั้วไปเลยอ่ะโอ้โหเป็นอะไรที่ตัวใหญ่โตมากเจ้าของเห็นแบบ เล่าให้กันฟังว่า เห็นแต่ไม่กล้ายิงคราวนี้ก็เดือดร้อนชาวบ้านก็เดือดร้อนอย่างหนักเลยประมาณว่าโอ้โห เสือมันเข้ามากินบ่อยจากการคาดคะเนและจากการคนที่เห็นเสือตัวนี้มานะเป็นเสือขนาดใหญ่ น่าจะเป็นเสือแก่ที่ไม่สามารถจับสัตว์ป่ากินได้ ก็เลย ต้องมาหาสัตว์กินตามบ้านสัตว์เลี้ยงตามบ้านเพราะมันจะไม่ปราดเปรียวเหมือนสัตว์ป่าหมาหมูงัวควายเป็ดไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้เนี่ยเขาเสือตัวนี้ก็จะจับกินง่ายเพราะว่า สัตว์ป่ากับสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันสัตว์ป่าจะมีความปราดเปรียว จะวิ่งหนีทันแต่สัตว์เลี้ยงเนี่ยคุ้นเคย กับมนุษย์ที่เลี้ยงกินอาหารเดินไม่สามารถที่จะหลบหนีเจ้าเสือตัวนี้ได้เจ้าเสือตัวนี้ก็เลยติดใจวนเวียนกิน สัตว์เลี้ยงของชาวบ้านในหมู่บ้านนี้ตลอดเวลา จนชาวบ้านต้องเอากลางคืนเนี่ยต้องเอาหมาขึ้นไปบนไว้บนบ้านด้วยแล้วสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ไล่มาต้อนรวมกันคือในหมู่บ้านเนี่ยทำเป็นคอกใหญ่ๆเลย รวมกันเลยและทุกคนก็นั่งเฝ้าเสือตัวนี้ก็ลัดเลาะจะมากินแต่ด้วยว่าทุกคนเนี่ย คนเฝ้ามันเยอะบางคนก็ไม่กลัวก็เอาปืนยิงไล่ไปมั่งเอาอะไรไล่ไปเอาไม้เคาะก็เคาะไม้ไล่เพื่อไล่เสือตัวนี้ไป แล้วเสือตัวนี้ก็เกิดความหิวโหยแล้ว กินสัตว์ไม่ได้คราวนี้ก็หันมากินคนที่ออกไป เก็บเห็ด เก็บของป่าเก็บหน่อไม้ตามป่าดักกัดกินตะปบกินคนไปตก 5-6 คนจนชาวบ้านทนไม่ไหวแล้วก็ต้อง ปรึกษาหารือกันว่าจะเอายังไงกับไอ้เสือตัวนี้ดี เพราะมันเริ่มเข้ามากินคนแล้วอ่ะคนที่ออกไปหาที่คนที่โดนกินครั้งแรกคือคนที่ออกไปหาเห็ดกับหาหน่อไม้เนี่ย ตะปบโดนกินไป คนที่สองคนที่สามเนี่ย ก็คนที่เดิน ไปไร่ไปนาปกติช่วงเย็นๆบางทีก็ออกมากินกลางวัน จนคิดว่าต้องหาทางที่จะสยบไอ้เจ้าเสือตัวนี้แล้วก็เลย มีพรานในหมู่บ้านอยู่ 2-3 คนก็รวมตัวกัน โดยวิธีการจะล่าเสือตัวเนี้ย คือ เนื่องจากสังเกตดูจากพฤติกรรมของเสือตัวนี้แล้วว่าจะออกหากินอย่างไรชอบกินอะไร สรุปตรงกันคือมันเป็นเสือแก่แน่นอนแล้วก็ ไม่สามารถที่จะไปจับสัตว์ป่ากินได้ ก็เลยคิดว่าไอ้เจ้าตัวนี้มันต้องวนเวียนอยู่แถวหมู่บ้านเราแน่มันไม่ออกไปไหน ก็เลยใช้วิธีการเอาลูกงัวที่เพิ่ง เกิดได้ประมาณสัก 3-4 เดือนเนี่ยกำลังอดนมยังไม่อดนมเนี่ย เอามาผูกไว้ผูกล่อไว้ที่ท้ายหมู่บ้านเลยให้มันส่งเสียงร้องเอ้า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 ไปเรื่อยๆเหมือนว่าเป็นการเย้ายวนจะล่อไอ้เสือตัวนี้มาออกมาให้ได้แต่วันแรกเสือตัวนี้มันก็ฉลาดนะ ไม่มาวันที่สอง ไม่มาวันที่สามไม่มา ทุกคนเริ่มแบบเอ้ยเริ่มจะถอดใจแล้วคิดว่าคงจะไปที่อื่นอีกแล้ว แต่ คนที่เป็นพรานฉมังในนั้นบอกว่ารอหน่อยเถอะยังไงก็ต้องมาไอ้เสือตัวเนี้ยเพราะมันไปหากินที่อื่นไม่ได้หรอกหมู่บ้านเราเนี่ยอาหารเยอะยังไงมันก็ต้องมากิน แล้ววันที่สี่ไอ้เสือตัวนี้ก็คงอดใจไม่ไหวหรือด้วยความหิวก็เดิน แอบย่องมาเวลากลางคืนพวกพรานที่นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย พอเห็นเจ้าเสือตัวนี้โผล่ขึ้นมาเนี่ยทุกคน ที่เล่าให้ฟังเนาะว่า เลือดในตัวนี้เย็นเฉียบ โหไม่เคยเห็นอะเสืออะไรที่จะใหญ่ขนาดนี้ มันใหญ่เท่าๆกับม้า หนุ่มๆเลยอะ มันเดินย่างสามขุมออกมา หาเจ้าลูกงัวที่ผูกอยู่ เจ้าลูกงัวตัวเนี้ย ร้องแบบ พอเห็นได้กลิ่นและเห็นออกมานะโอ้โหแล้วก็มีพรานคนแรกอะที่ยิงออกไปเนี่ย ด้วยกระสุนลูกโดดนะยิงกันเปรี้ยง ที่เหลือก็ซัดตามไปอีก 3-4 กระบอกอะ ด้วยความใหญ่โตของเจ้าเสือตัวเนี้ยสี่ข้างเนี่ย เขาบอกว่าทุกนัดน่ะน่าจะเข้าหมดเลยครับเปรี้ยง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 ใส่เข้าไปเนี่ยโอ้โหเจ้าเสือตัวนี้แบบแทบจะเซแทบจะล้มไปตรงนั้นเลยแต่ด้วยความใหญ่โตของ เจ้าเสือตัวเนี้ยทำให้มันสามารถแบบกระโจนร่างหนีเข้าป่าไปได้อะ แต่เขาก็ตามกันนะแต่เช้าถึงจะตามรอยเลือดที่เข้าไปเนี่ย ดูแล้วคือไม่น่ารอดเพราะ ที่มันเดินเข้ามาเนี่ยมันโดนสีข้างเข้าไปแบบปืนแก๊ปทุกกระบอกกระสุนลูกโดดทุกลูกยัดเข้าไปในตัวมันหมดเลย และหนึ่งกระบอกไม่เขาไม่ได้ใส่ลูกโดดลูกเดียวนะยัดเข้าไปคนละ3คนละ4อ่ะคือ เข้าไป10กว่าเม็ดลูกโดดลูกเกือบเกือบเท่านิ้วก้อย10กว่าเม็ดโดนเข้าไปเนี่ย ร้อยทะลุแน่นอน ตามรอยกันมาสักพักหนึ่งก็มาเจอ ไอ้เสือตัวนี้นอนอยู่อ่ะ พอเข้าโอ้โหพอเข้าไปดูใกล้ๆนะดูจากลายจางๆดูจากลายซีดๆเนี่ย มันต้องเป็นเสือแก่ หามกันประมาณสัก 7-8 คนน่ะถึงจะหามได้นะ หามมันไว้กลางหมู่บ้านน่ะวัดความยาวจากหัวถึงหางเนี่ย ได้เกือบ9 ศอก นี่คือเป็นเสือใหญ่ที่สุดที่ชาวบ้านนี้ได้เคยเจอมา มันก็เป็นเรื่องเล่าของหมู่บ้านปางช้างในอำเภอสันติสุขว่า เคยมีเสือใหญ่ขนาด9 ศอกเนี่ยออกมากินสัตว์และก็คน อีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องสมิงหมู่บ้านกำปง คือก็มีคนชื่อหนานแก้วหนานแก้วก็ เป็นพรานป่าและก็เรียนวิชาพราน และก็เรียนวิชาแปลงกายเป็นเสือ เรียนวิชาแปลงกายเป็นเสือแล้วก็ เรียนท่องจนขึ้นใจจนสามารถแปลงเป็นเสือได้ แล้วก็สามารถแปลงกลับมาได้ก็ หนานแก้วเนี่ยก็จะ วันดีคืนดีก็จะแบบ อยากจะท่องป่าในรูปแบบของเสือก็จัดการแปลงกายเป็นเสือแล้วก็ กระโจนเล่นโลดแล่นไปในป่าแล้วก็กลับมา แล้วก็แปลงกายเป็นคนแต่มีอยู่วันหนึ่งขณะที่หนานแก้ว แปลงกายเป็นเสือเพื่อจะเข้าท่องเข้าไปในป่า บังเอิญวันนั้นเนี่ย ไปเจอกับพรานป่าในหมู่บ้านเดียวกันเนี่ย แต่ด้วยความตกใจทั้งคู่ต่างคนต่างตกใจอีกคนนึงเห็นเสืออีกคนนึงเห็นคนถือปืนกำลังจะยิงคนเป็นพรานก็ตกใจถือปืนก็เล็งมาทางหนานแก้วแล้วก็ยิงเข้าไปหนานแก้วด้วยความเป็นเสือแล้วก็กระโจนหลบแล้วก็กระโจนไปกัดคอของไอ้พรานคนนี้ แต่พอวินาทีแรกที่เขี้ยวของหนานแก้วฝังลงไปในคอพรานน่ะเลือดที่มันรินเข้าไปในลงในลำคอของหนานแก้วอ่ะที่มันผ่านจากเขี้ยวเนี่ยความรู้สึกอันนั้นอ่ะ มันช่างหวานหอมเหลือเกินกับเลือดมนุษย์ อดจนอดใจไม่ไหวต้องมากิน แทะกินเนื้อพรานคนนั้นต่อไป ทำให้หนานแก้วเนี่ยตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาเนี่ย ติดใจเนื้อมนุษย์อย่างมาก เขาจะคอยหาโอกาสว่าวันไหนเนี่ยชาวบ้านคนไหนเข้าป่าไปคนเดียวเนี่ย หนานแก้วจะสะกดรอยตามไป แล้วก็แปลงเป็นเสือไปกิน ชาวบ้านเนี่ยทีแรกก็โอ้ยครั้งแรกโอ้ยเสือกินก็เป็นเรื่องโอ้เสือเข้ามาคงมาเจออะไรพอดีอย่างเงี้ยแต่ หนานแก้วด้วยความที่ว่าติดใจในเนื้อมนุษย์อะกินเดือนละครั้งเดือนละครั้งต่อมาเดือนละ2 ครั้ง จนคนเริ่มถูกเสือกัดกินตายไป 6-7 คนแล้วอะ ชาวบ้านเริ่มสงสัยว่าเฮ้ย ทำไมเสือมันวนเลาะ กินเฉพาะคนในหมู่บ้านเราเวลาที่ออกไปหา หน่อไม้หาของป่าไปเก็บเห็ด เข้าป่าเนี่ยต้องโดนเสือกินตลอดและเสือมันคอยจ้องอยู่เหรอเกิดความสงสัย จน ก็เลยแบบรวมคราวนี้รวมตัวกันไปเวลาจะไปไหนจะไม่ไปคนเดียวละจะรวมตัวกันไปชาวบ้านจะรวมตัวกันเข้าป่าไปหาเห็ดหรือว่าไปหาอะไรเนี่ยสมุนไพรไปหาอะไรเนี่ยก็จะรวมตัวกันไปทำให้หนานแก้วเนี่ยเริ่มที่จะจับคนกินได้ยากขึ้น คราวนี้ก็มาออกอุบาย โดยที่ว่ากลางคืนก็จะไปเรียกให้คนออกมาช่วย เนี่ยว่าที่บ้านมีอะไรช่วยมาช่วยหน่อย คนก็เห็นเป็นคนเป็นหนานแก้วธรรมดาก็ ออกมาช่วยแต่พอระหว่างทางที่เดินเข้าไปในแบบเขตป่ารกๆหรือว่าเขตพ้น สายตาผู้คนหนานแก้วก็จะแปลงเป็นเสือแล้วก็ไปกินของคนเนี่ยจน แล้วก็พอกินเสร็จอะไรเสร็จก็รีบกลับมาหา ญาติพี่น้องหรือว่าลูกเมียของคนเนี้ยว่าโอ้ยเนี่ย เดินเดินไปเนี่ยโดนเสือจับกินนี่อยู่ตรงนี้ คนก็เริ่มแบบ อุ้ยเสือมันเริ่มเข้ามาในหมู่บ้านแล้วเหรออะไรอย่างนี้ หนานแก้วเริ่มทำอย่างเงี้ยไป 3-4 รายจนคนเกิดความสงสัยว่าคนที่ทำไมออกไปกับหนานแก้วเนี่ย ถูกเสือกัดกินตลอดแต่หนานแก้วทำไมไม่เป็นไรจนมีอยู่ครั้งหนึ่งหนานแก้วก็ ออกอุบายชวนเพื่อนพรานด้วยกันที่เรียนมาด้วยกันเนี่ยให้ไปนั่งห้างยิงสัตว์หนานแก้วเนี่ยหวังอ่ะ จะยิงพรานคนเนี้ย ที่ชื่อตาจันเนี่ยที่ชื่อจันเนี่ย ว่าเฮ้ยออกไปยิงสัตว์ป่าไปนั่งห้างกันดีกว่า เจอตรงนู้นโอ้โหรอยเก้งรอยกวางเยอะเลย ออกมายิงกันดีกว่า เผื่อจะได้ เก้งกวางเข้าไปกินบ้างแต่คนพรานจันเนี่ยเริ่มสงสัยหนานแก้วมานานแล้วเพราะเรียนวิชามาด้วยกัน แต่ พรานจันเนี่ยไม่ได้เรียนวิชาเสือเย็นแต่รู้ว่าหนานแก้วเนี่ยเรียนวิชาเสือเย็นและเริ่มสงสัยหนานแก้วมัน สักพักใหญ่แล้วว่าทำไมคนที่ออกไปกับหนานแก้วทุกคนเนี่ย ถูกเสือกัดตายหมดเลยแต่หนานแก้วกลับไม่เป็นไร พรานจันก็เก็บความสงสัยมานาน แต่เมื่อหนานแก้วมาชวนพอดีเนี่ย ก็เกิดจังหวะปะเหมาะว่า ต้องลอง ไปดูให้เห็นกับตาว่าอะไรคือพรานจันเนี่ยระแวงระวังตัวตลอดเวลาอยู่แล้ว กลับกันหนานแก้วเนี่ยกะคิดว่ายังไงก็หลอกพรานจันออกมากินได้แบบสบายๆพรานจันคงไม่สงสัยอะไรเพราะเป็นศิษย์พี่ศิษย์น้องเป็นศิษย์ร่วมสำนักกันมาคงไม่ได้คิดอะไรระหว่างที่ทางเนี่ยหนานแก้วจะพาไปนั่งห้างเนี่ยก็หนานแก้วก็เดินนำหน้าไปหนานแก้วเนี่ยกระยิมยิ้มย่องในใจเลยว่ายังไงวันนี้ได้กินแน่ได้กินพรานจันแน่เพราะว่าพรานจันคงไม่คิดอะไรแต่ที่ไหนได้กลับกันในทางกลับกัน พรานจันเตรียมตัวพร้อมทุกวินาทีอยู่แล้วพอถึงกลางป่าพรานแก้วหรือว่าหนานแก้วเนี่ย ก็หันกลับมาบอกไอ้จันมึงเนี่ย หลอกง่ายจริงๆนะมาเป็นอาหารกูเถอะ พูดเสร็จ หนานแก้วก็ก้มตัวลงไปคลานสี่ขาแปลงร่างเป็นเสือ แต่พรานจันนั้นไม่ได้ตกใจอะไรเพราะเตรียมพร้อมอยู่แล้ว ประทับปืนรออยู่แล้วพอเห็นหนานแก้วแปลงเป็นเสือเสร็จก็ ลั่นไกออกไปทันทีเสียงดังเปรี้ยง กระสุนเข้าตรงเต็มหน้าอกของเจ้าเสือนะหนานแก้วยังเต็มรัก พรานจันไม่ชักช้า ซ้ำเข้าไปทียังเปรี้ยง หนานแก้วเสือหนานแก้วหงายท้องนอนพงาบพงาบพอ โดนเข้าไปเต็มรักใกล้จะตาย ร่างจากเสือก็กลับกลายเป็นหนานแก้ว พรานจันเลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นพรานแก้วทำไมถึงทำอย่างนี้ พรานแก้วก็เล่าให้ฟังว่าจากการที่ได้กินเลือดกินเนื้อของพรานคนแรกที่จะยิงเขาในวันนั้นทำให้เขาติดใจ ในเนื้อมนุษย์และรสชาติของเนื้อมนุษย์จึงอยากจะกินเรื่อยมานับตั้งแต่วันนั้น ทำให้ตัวเองอดใจไม่ไหวต้องแปลงกายกลายเป็นเสือเพื่อไปไล่จับคนกินหลอกคนมากินนี่คือคำสารภาพของหนานแก้ว และหนานจันก็เอาเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมาเล่าให้ชาวบ้านฟังก็เป็นตำนานของ สมิง ในหมู่บ้านคำปง สวัสดีครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ อาจจะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย รักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ เท่านี้ก็ดีใจแล้ว